วันนี้พาท่านผู้ชมมาตามพระธุดงค์เนาะค่ะเนาะ
กดให้แน่
ก็คือ แม่นมาหลายงวดเนาะค่ะ เข้ามากี่งวดแล้วเนาะ
อันนี้กดแล้วเหรอโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะ ปล่อยตั้งแต่เลขออกไม่ต้องรอเลขดัง
ปล่อย
เพราะว่ามั่นใจเลยว่าเลขเจ้าของเนี่ย
ปล่อยต่อ ปล่อย ปล่อยต่อไปต่อเลย
เลขพระธุดงค์เนี่ย
ครับมั่นใจเลยถ้าอาจารย์ปล่อยมาท่านมั่นใจท่านว่า
เออ
เด็ดกว่าตัวละแสนเหมือนกันนะครับจะเป็นยังไงมาลุ้นกัน
ว่าตัวละล้านบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะท่านบอกว่าชุดนี้ท่านมั่นใจกว่าทุก ทุก ทุกที่ปล่อยมานะครับ
อืม
ครับเมื่อคืนก็คุยกันอยู่นะฮะหลังจากที่เราปล่อยแนวทางตัวเลขไปเนาะ
อันเดียวเบอร์บาทนี่ให้เบิกทรัพย์กันได้การเนี่ย
ครับ ครับผม
อัน FC เพิ่นกะ คือเพิ่นอยากร่วมบุญแต่ว่า ให้โอปอชี้แจงแน่ว่าบ่ได้สร้างวัดเด้บางคนเพิ่นสิเข้าใจว่าสร้างวัดหั้นนะคือเพิ่นให้ปล่อยนี่เพิ่นให้มาเฮ็ดหยัง
อ๋อ คือ ผมตั้งใจนะภาวนาไว้คือว่าอยากทำพญานาคนะฮะอยากสร้างองค์ปู่องค์ย่านะฮะ
อ๋อ อยู่บ้าน
ที่
ลานพญานาค
ลานพญานาคนี่นะครับผมคือผมตั้งใจแบบนี้นะครับเผื่อตัวเองเนี่ยมีโชคลาภนะครับมีโชคลาภเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะ
อืม ค่ะ
ไปบูชามาปั้นให้ช่างมาปั้นหรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จมานะฮะมาสร้างนะครับผมที่ลานธรรมนะครับเนาะ ก็เลย ปรึกษากับพระธุดงค์ นะฮะอาจารย์คือผมไม่มีปัจจัยเลยที่จะสร้างนะฮะ ก็คือขอพึ่งบารมีของอาจารย์ได้ไหมอาจารย์บอกว่าได้เอาเดี๋ยวอาตมาจะ ให้แนวทางตัวเลขไปบอก นะฮะบอกญาติโยมนะครับให้มีโชคมีลาภเนาะสายบุญนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของพระอาจารย์ก็เลยปล่อยแนวทางให้ผมนะครับ
ตามปกติท่านก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยจริงๆอ่ะท่านไม่ให้เอ่ยชื่อพระธุดงค์ด้วยซ้ำนะครับผม
ไม่ไปหาไหมให้
ใช่
FC ไปหาไหม
ไม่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 ครับเพราะว่าท่านเป็น สายปฏิบัตินะครับเนาะท่านจริงๆอ่ะท่านไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้หรอกถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหา
ท่านไม่ให้ไปยุ่งเลยเนาะ
ไม่ไอ้นี่จริงๆครับอันนี้เราสร้างเพื่ออยากให้คนมา กราบมาไหว้นะครับผมนะมากราบมาไหว้
คือโอปอก็ตั้งใจจะเอามาสร้างส่วนตัวแต่ว่าก็เลยแบ่งปัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
FC
ครับแบ่งปัน FC นะครับผมก็คือว่าอันนี้ไม่ได้เลี่ยรายไม่ได้นะครับคือว่า
อืม
ถ้าถูกเองผมก็จะสร้างเองอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
ถ้าใครอยากร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้นะครับผม
จ้ะก็เลยแบ่งปัน
ครับอยากแบ่งปันเฉยๆนะครับผมถือว่าเป็นการสะสมสร้างบุญอีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะ ก็เหมือนว่า คนมีโชคมีลาภได้ปลดหนี้อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ สร้างบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ถือ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับแบบจิตใจเนาะทำให้เราดีใจนะครับมีพ่อแม่พี่น้อง FC ถูกก็ดีใจนะครับผมดีใจดีใจด้วยนะครับผม
ก็มีถือแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย
ครับงวดนี้ผมเน้นแต่57เนาะผมก็เลยได้ไม่เยอะนะครับผมก็ได้ทุนแล้วไปได้ทุนคืนครับผม
แต่ว่ารอบนี้บ่ต้องเน้นนะคะเด้อ
รอบนี้คือพระอาจารย์บอกว่า
แล้วแต่ดวง FC เลย
พระอาจารย์บอกว่า
คือเด่นทั้งคู่
ขอชุดเต็มเต็มเต็มเลยอาจารย์บอกว่าจะให้เต็มเต็มเลยนะครับจะได้สร้างนะครับเนาะ ครับก็ดูพญานาคไว้นะครับที่อำเภอนาแกนะฮะเนาะ
คือ
ครับดูไว้นะครับ
โอ้ไปเบิ่งไก่เนาะ
เพราะว่าผ่านมาทางนั้นพอดีเจอสะดุดตาเนาะองค์ใหญ่ไอ้น้องเดียวเห็นว่าองค์มันเริ่มเลยนะฮะ
องค์มันเริ่มเลย
แสนกว่าบาทเห็นว่าแสนกว่าบาท 200,000นี่แหละครับ
โอ้อุปกรณ์สิเล่นองค์ละแสนเลยพี่น้อง
ก็อยาก ถ้าเกิดบุญสัมพันธ์กันมันก็จะได้นะครับเนาะ ครับครับปาฏิหาริย์มันเกิดหลายอย่างนะครับผมก็เลยเชื่อและศรัทธานี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็พูดคุยกับพระธุดงค์เป็นเมื่อคืนนี้ก็พูดคุยหลังจากท่านทำวัดเสร็จนะฮะท่านก็ มาพูดคุยกันนะครับผมแนวทางตัวเลขที่มาที่ไปเป็นยังไงยังไงนะครับ
มานี้โอปอเสียงเลขฝันบ่
ไม่ฝันครับผมไม่ฝัน นะครับ
เป็นสูตรคำนวณของเพิ่นเลยเห็นบ่เนี่ย
ครับก็คือ ไม่ฝันอะไรเลย
ยังแต่สองตัวล่าง
ฮะ
สุดนี้ปล่อยคือยาวเลย
ครับก็คือว่าท่านบอกว่างวดนี้ไม่หลายตัวนะครับงวดที่แล้วคือมันปล่อยชุดหนีอั้นอะไรประมาณนี้แหละครับผมครับ
มันอันไปหมดอาจารย์เลยว่าแปดไม่มา
ครับ
ท่านก็เลยปล่อยให้ใหม่
ใช่
แต่ว่ารอบนี้ก็คือยืนพื้นเนาะค่ะแต่ว่าสีรอแต่เหล็กราง
ครับ ครับ
รอเหล็กรางอย่างเดียวผู้ใดที่รอพระธุดงค์น่ะให้พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะเด้อพิมพ์คำว่ารอไว้ใต้คลิปนะคะ
รอเลขล่างเลขล่างอย่างเดียว พิมพ์รอไว้นะครับผม ใช่ ครับพิมพ์รอไว้นะครับ ก็มี FC คอมเมนต์มานะฮะคอมเมนต์มาว่า ตัวเลขไม่ชัดนะครับตัวเลขไม่ชัดนะครับมันเป็นไลฟ์สดเนาะบางทีมันก็ไม่มีคลื่นนะฮะ
สัญญาณบ่ดีอันอยากฟื้มฟ้าครึ้มฝนแน่ภาคนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่สัญญาณมันก็ไม่ดีวันนี้ก็เลยทำคลิปสั้น
จ้ะก็เลย จ้ะขอคลิปสั้น
นะครับ ให้ชมใหม่นะครับเนาะตัวเลข ก็มีแค่เม็ดเดียวนะครับท่านต่องวดให้เลยนะครับ ก็รอโทรศัพท์แบบเมื่อวานนี้นะครับรอโทรศัพท์ท่านนะก็บอกว่าต่อให้เลยไม่ต้องรอนานนะครับ504นะครับผม
504นะครับ
504นะครับก็เหลือแต่เลขล่างอย่างเดียวแล้วครับผมเลขล่างอย่างเดียว
ตัดเลนพร้อมเนาะเพิ่นก็ตัดไว้ให้แล้วเนาะค่ะ
ครับ ตัดด้วยนะครับผม
บัดนี้ยังแต่เลขล่างยามใดเนาะสิได้
ครับ ก็รออยู่นะครับผมรออยู่นะฮะ ยังไงก็ add ไลน์มานะครับผม add มานะครับผม ส่วนมากผมจะลงในกลุ่มผมก่อนนะฮะในกลุ่มก่อนในกลุ่มจะเห็นก่อนนะฮะในกลุ่มนะครับผม
เดี๋ยวให้เบอร์ก่อน 092
ครับ ครับในกลุ่มจะเห็นก่อนเลขพระธุดงค์นะครับผมไม่เสียเงินนะครับผมในกลุ่มไม่เสียเงินนะครับไม่มีเสียเงินไม่มีเรี่ยรายไม่มีเสียเงินสักบาทนะครับผมแต่ก็ปฏิบัติตามกฎคือไม่วางเว็บการพนันนะครับผมไม่วาง
แล้วก็บ่ลงเลขเด้อค่ะเด้อซับเฮ็ด
ครับไม่ลงเลข
FC สับสนนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารนี้ก็ไม่ต้องลงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ add ไลน์มาได้นะครับผม
จะเวลาลงหวยลงไปลงลาวลงฮานอยลงไทยมองไม่ค่อยเห็นกัน
ครับหรือว่าจะโทรหาทางแอดมินได้หมดนะครับน้องนิวเอยเจ๊น้องเอยนะเบิกทรัพย์
ได้ค่ะ ค่ะ
ได้หมดนะครับผม
โทรได้ค่ะ
ครับผมคือจะได้ตัวเลขตัวเดียวกันหมดนะครับได้พร้อมกันนะครับไม่มีว่า
ค่ะ
ได้ก่อนได้หลังนะครับผมได้พร้อมกันหมดนะครับ
เพราะว่าอยู่น้ำกันซูมือพี่น้องค่ะ
อยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ 24 ชั่วโมงเลย
24 ชั่วโมงจนค่ำพุ่นละ
ครับ ครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับ
มาย้ำ
แนวทาง
ค่ะเมื่อวานไลฟ์สดเขามองไม่เห็น
ครับผมย้ำ จะมาย้ำให้นะครับผมพระธุดงค์นะ
ค่ะ คอยไล่จากข้างคุณมากค่ะค่ะ
นี่นะครับ
เอา FC แคปหน้าจอนะครับผมแนวทางต่องวดนะครับผม
เบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะสามารถ add ไลน์ได้นะครับ
อ๋อนี่เบอร์โทร add ไลน์ใช่ไหมครับผม
ครับผมโทรได้ add ไลน์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด4 ทุ่มไปแล้วอย่าโทรมานะครับผมนอนแล้ว
เวลานอนแล้วนะครับ 4 ทุ่ม
เมื่อคืนบ่ได้นอนเลยค่ะโอปอ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ตกใจเบิดขึ้น
ครับสามารถ add ไลน์เมมชื่อก็ขึ้นเลยนะครับผมบางท่านก็บอกว่า ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ ลองดูนะครับ
เดี๋ยวหยุดหยุดจึก หยุดจึกก่อน ลายกล้องที่แม่บ่เห็น
504นะครับ
504ตัด2ตัว50 04 54นิ่งๆไว้แล้วก็ค่อยๆย้ายค่ะทีนี้ ย้ายมาทาง
สวยแล้วสวยแล้ว
น้องทางเกน้องเลย มาหาศูนย์นี่แล้วพี่น้อง มาตั้งพี่แน่บัดนี้เกน้องบ่เห็นบัดนี้ ทางคอยโดนละ ยืนยันตัวเดิมอยู่นะคะแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะผู้ใดรอชุดล่างก็ ล่างเป็นล่างด้วยเนาะงวดบ่แล้วให้ 07กับ09ล่าง
ครับ วันนี้วิ่ง 4นะครับอาจารย์บอกว่าวิ่ง4นะครับสำหรับสายวิ่งนะฮะ
ก็ให้กด ว่ารอ โอ้ยวิ่ง
วิ่ง 4
14
ซี
ครับผม
นะครับ
ถือใจแล้วพี่น้องวิ่งซี วดจาดฟาดบึ้มวิ่งสี่วะสัน
ครับ วันนี้วิ่ง4ครับ
เป็นแนวทางนะคะสอบกันตามแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ งวดนี้ต้องมี4
วันนี้ต้องมี4
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ว่านะไม่ใช่ผมนะ <laughs> เพราะผมไม่รู้เรื่องหรอกอันเนี้ยเลขคำนวณ
รอลุ้นเลข รอลุ้นเลขล่างด้วยนะ
ครับ
อาจจะมี4
วันนี้มา4นะครับผม ก็เป็น ตัวเดิมนะครับเป็นตัวเดิมที่ปล่อยต่องวดไปเนาะวันนี้ก็มาย้ำให้ FC นะครับ
ค่ะ
มา ย้ำว่าตัวไหนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผมคือ 3 ตัวนะครับผม 3ตัวคือ504นะครับพระธุดงค์นะครับแล้วก็50
แม่ทำคลิปอยู่ค่ะ
04 54นะครับเหลือแต่เลขล่างนะครับเนาะเลขล่างนะครับส่วนวิ่ง วิ่งคือวิ่ง4ขอปากกาหน่อยครับผมอาจารย์บอกว่าวิ่ง4
สี่ มี FC บางท่านถามมาว่าเลขจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว อันนี้ตัวเน้นตัวรองนี้หรือเปล่าครับ หรือว่างวดนี้ไม่มี
งวดนี้3ตัวคือ3ตัวครับผม
อืมครับ
งวดนี้คือให้มาคือ3ตัวนะ3ตัวคือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ตัว นี่นะครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
จะมีก็คือตัวล่างชุดล่างที่จะเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ
เพิ่มมาชุดล่าง
ครับแต่วิ่ง4นะครับผมงวดนี้วิ่ง4นะฮะ
วิ่งสี่นะครับ FC
ครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะดับยังไงบางท่านก็ว่ามีดับอะไรแบบนี้ผมไม่รู้เรื่องเนาะ ครับผม4นะครับวิ่ง4นะครับสำหรับแนวทางพระธุดงค์นะครับผม วันนี้วิ่ง4นะฮะ504
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ธุดงค์ตัวละแสนเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ